คนที่ไปร่วมไลฟ์สดไปสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้เร็วขึ้น
ค้าเขาซื้อไปอะเป็นเพราะว่าเขาเชื่อเจนด้วยไหมว่าแบบว่า
เพราะความเชื่อใจนี่คือสิ่งที่หนูรู้สึกผิดและเสียใจมากๆถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์และเราเจตนาดีเราต้องรีบแสดงตัวไม่ใช่ว่าเราร้อนตัวค่ะแต่เราอยากเคลียร์อยาก declare ตัวเองในทุกๆเรื่องค่ะ
นักร้องดังๆเนี่ยมันไม่ใช่สนับสนุนมันเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดนะครับทุกคนที่เข้าไปร่วมในการไลฟ์สดขายทองแล้วปรากฏว่าทองเนี้ยนะต่ำมาที่องค์เสนอเนี่ยนะครับก็ต้องถูกดำเนินคดี
ว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นคือเราซวยมากเลยนะเพราะเราไม่มีเจตนาและไม่มีส่วนสมรู้ร่วมคิด
ก็ถ้าเรามองว่าคนเหล่านี้รู้เท่าไม่ถึงการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนะดารานักร้องเน็ตไอดอลไปร่วมกันหลอกลวงประชาชนก็หลุดคดีหมดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเลยครับก็ได้ค่าจ้างไปเยอะเท่าที่แหล่งข่าวที่ผมได้มานะ
ถ้ามีส่วนสมรู้ร่วมคิดอะคงไม่ได้แค่ค่าจ้างเพราะถ้าได้ค่าจ้างแล้วต้องไปเสี่ยงต้องไปหลอกลวงประชาชนนะใครมันจะไปเอาถูกไหมพี่ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สอง ไม่ติดไหมคะ
อะไปนะคะ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะเจนนี่วันนี้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สบายใจขึ้นค่ะเหมือนเราได้พูดในมุมของเราไปหมดแล้วจะได้แบบว่าเหมือนค้างคาคำถามของสังคมมาพอใช้ได้ค่ะพี่วันนี้ก็เหมือนแบบทุกประเด็นก็น่าจะครบอยู่ค่ะ
อืม มันเป็นความตกใจหรือว่ายังไงคะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจนเราต้องรู้สึกว่าต้องออกมาแล้ว
จริงๆไม่ได้ตกใจค่ะแต่เพื่อความสบายใจของทั้งตัวเจนนี่ครอบครัวแล้วก็แฟนคลับแล้วก็หลังจากนี้เราจะได้ทำมาหากินกันต่อโดยที่ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามอยู่แบบเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกที่เจอข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
ข่าวอันไหนคะ
ที่เห็นข่าวของเขาเองเป็นยังไงบ้าง
ถ้าของพี่เขาเองเราก็ มันก็ตกใจนิดนึงค่ะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะถ้ามันถูกก็คือถูกถ้าผิดก็คือผิดค่ะพี่
อืม พอมันแล้วพอมันเป็นเราล่ะมันมีภาพแบบว่าออกมาไลฟ์กับคนดังคนบันเทิงเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ จริงๆอะตอนแรกหนูก็แอบกังวลใจเนาะว่าเราจะแบบ โดนไปด้วยไหมเดือดร้อนไปด้วยไหมสุดท้ายวันนี้พอมันเป็นข่าวว่าใครที่ร่วมไลฟ์เนี่ยก็ต้องออกมาในฐานะพยานเนี่ย
อืม
หนูก็ยินดีที่จะออกมาเพราะว่าหนูจากที่หนูปรึกษาทางทนายเขาบอกว่าถ้าเจตนาเราดียังไงเราก็ไม่ผิดค่ะมันอยู่ที่เจตนาเพราะว่ามันอยู่ที่หลักฐานทุกอย่างด้วยค่ะพี่
อืม อือฮึ อืม เล่าอีกครั้ง
อย่างก่อนหน้านี้เราโดนหนักขนาดไหนครับแบบว่าคอมเมนต์หรือชาวเน็ตทัวร์ลงเยอะเหมือนกัน
ก็เยอะอยู่ค่ะมีทั้งแบบเห็นต่างว่าเราเข้าข้างคนผิดหรือว่าทำไมเราปล่อยผ่านเรานิ่งเงียบหรือว่าทุกวันนี้เหมือนสิ่งที่เราทำเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะเงียบค่ะวันนี้คือเป็นวันแรกที่ออกมาพูดจริงๆอะก็แบบตั้งใจว่าจะพอแล้วแต่ว่าเมื่อกี้พี่หนุ่มก็บอกว่าพูดได้เลยกับพี่ๆสื่อข่าวก็ยินดี
อืม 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 เจนเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมว่าแบบเราไปรู้จักกับเขาได้ยังไงคะ
ก็พี่เขาจ้างงานเราไปไลฟ์สดค่ะขายสินค้าต่างๆค่ะแล้วก็ในส่วนของร้านทองก็มี2ครั้งแต่ในส่วนของร้านทองที่เจนนี่ไปไลฟ์เนี่ยยังไม่ได้มีตัวสินค้าที่เป็นข่าวที่มีผู้เสียหายค่ะใช่
ตอนที่เขาจ้างเราเรามีการเช็กไหมคะว่าความน่าเชื่อถือของเขามันเป็นแบบไหน
หนูไปไลฟ์โปรโมทสินค้าซึ่งโปรโมทสินค้ามันไม่ได้น่ากลัวอยู่แล้วมันก็ขายของขายสินค้าทั่วไปเนาะแล้วก็พออยู่ๆวันหนึ่งพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยช่วยมาไลฟ์ร้านทองเราก็เชื่อใจเพราะว่ามันมีหน้าร้านทองอยู่จริงๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วก็เหมือนบุคคลทั่วไปค่ะหนูก็รู้จักพี่เขาเหมือนที่ทุกคนรู้จักเลย
สิ่งที่เขาให้พูดหรือว่า dialogue ที่เขาแบบบังคับมาว่าจำเป็นต้องพูดนะหรืออะไรมันมีไหมคะ
จริงๆมีค่ะแต่ว่าหนูก็จะไตร่ตรองก่อนว่ามันพูดได้มากน้อยแค่ไหนแล้วมันอิงกับความจริงมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืม มันมีสิ่งที่เกินไปไหมคะ
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวในบางครั้งหรือว่าเรื่องของคอนเทนต์ในบางครั้งค่ะเราก็
อือฮึ
safe ๆแล้วก็พยายามที่จะ ไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งตัวที่แบบพี่เขาให้พูดหรือว่าทั้งกับผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามแบบไตร่ตรองแล้วก็ใช้สติในการทำงานค่ะ
กับทองเองไปไลฟ์กี่ครั้งอะคะ
2ครั้งโดยประมาณค่ะ
อะฮะเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ไปไลฟ์เราเห็นแบบกระแสไหมคะว่าอุ๊ยขายดีมากเลยใครก็เชื่อเขา
ใช่ค่ะตอนนั้นที่ไปไลฟ์ร้านทองก็ยอมรับว่าขายดีแล้วก็เหมือนพี่เขาจัดโปรมีโคดส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคแต่ว่าในไลฟ์ของหนูที่ไปไลฟ์ค่ะมันไม่ได้มีตัวที่เป็นราคาแพงจนเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่ได้เอะใจใช่ค่ะ
มันมีโปรที่จัดมาขึ้นเพื่อเจนไหมครับแบบเจนนี่มาไลฟ์เราจัดนี้ให้เลยอะไรแบบนี้
มีอยู่ค่ะมี
แล้วเป็นยังไงบ้างอะกับโปรนั้นเอง
ก็ ยังเหมือนยังไม่ได้มีใครออกมาพูดว่าได้รับความเสียหายนะคะก็จะเป็นปี่เซียะเส้นเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเราเองเราก็เชื่อถือของปี่เซียะแล้วพี่เขาก็มีการยืนยันว่ามีการไปมูมาจากต่างประเทศจริงเราก็แบบก็เชื่อเพราะเราก็เห็นภาพที่เขาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจนกระทั่งพอมารู้ว่าเนี่ย
อืม
เหมือนการตลาดหรือว่าเทคนิคการขายต่างๆเนี่ยมันเริ่มแบบเข้าข่าย ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเราก็เอะใจแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจด้วยเพราะว่าเราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยไปอยู่ในไลฟ์ตรงนั้นค่ะ
อืม
แล้ว
อย่าง
ร้านทองของเขาเหมือนร้านทองปกติทั่วไปไหมครับ
ทั่วไปเลยค่ะเป็นร้านใหญ่เลยแล้วก็เป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดใหม่เราก็เชื่อใจเหมือนที่ทุกคนเห็นแล้วค่ะ
อย่างมูลค่าทองกับราคาที่เขาขายไปตอนนั้นเจนรู้สึกแบบมันเอ๊ะๆไหมว่าเฮ้ยมันเท่ากันไหมมันสมเหตุสมผลไหม
อืมตอนนั้นของหนูไม่ได้ราคาแพงมากค่ะ
อืม
หนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมหนูถึงได้ขายเซตนั้นที่มันไม่ได้ราคาแพงมากแล้วก็เหมือนตัวค่ากำเหน็จอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถูกลงจริงๆเพราะว่าถ้าซื้อวันนั้นกับเจนนี่มันก็จะมีเหมือนโค้ดคูปองต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเข้ามา
อืม ถ้ามองภายนอกของเขาน่าซื้อไหมอะ
ถ้าวันนั้นก็น่าซื้อเพราะว่าหนูก็เอากลับบ้านเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ค่ะถ้าณวันนั้น
คือ คือเขาให้หรือว่าเจนเอากลับซื้อ
ก็
หนูบอกว่าหนูอะนับถือมากเลยปี่เซียะเพราะว่ามันเป็น
เอง
ของมูที่เก็บเงินแล้วมันไม่รั่วไหลเพราะว่าไม่มีทวารอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อใช่ไหมคะเราก็แบบก็เอากลับบ้าน
อืม เออๆๆๆๆๆ แล้วตอนนี้คือยังเก็บไว้อยู่ไหมคะ
<laughs> ก็ยังมีค่ะ
เอาไปเช็ค
เพราะ
เหรอ
ไหมคะจองไปเช็คไหม
ไม่เช็คดีกว่าค่ะปล่อยผ่านแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เหมือนได้บทเรียนแล้วก็ได้เรียนรู้ใช่ค่ะ
ตอนที่เก็บไว้ดีไหมคะปี่เซียะตัวนั้น
ก็เก็บไว้ดีค่ะเพราะว่าของมูต้องเก็บไว้ดีๆเพราะมันถึงจะปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา แล้วตอนนี้ยังจะเก็บรักษาไว้แบบเดิมไหมคะ
ก็เก็บไว้ที่เดิมก่อนค่ะ
อย่างตอนนี้คือชาวเน็ตบางคนเขาจะมองว่าเอ้ยเราเป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ยคนเขาจะ
<chuckles>
ค่ะ
มองไปอย่างนั้น
จริงๆเจนนี่บอกทุกคนตลอดว่าต่อให้เราเกิดที่เดียวกันเป็นพี่น้องกันนามสกุลเดียวกันนิสัยคนเราย่อมไม่เหมือนกันและต่อให้เราจะ
อ่า
แสดงออกมาแบบไหนหนูเชื่อว่าสังคมไทยแล้วก็เรื่องของระยะเวลามันบอกเสมอถ้าใครทำดีก็ต้องได้ดีใครทำชั่ววันหนึ่งก็ต้องเปิดโปง
เจนเชื่อว่าสิ่งที่ลูกค้าเขาซื้อไปอะเป็นเพราะว่าเขาเชื่อเจนด้วยไหมว่าแบบว่าคน
เพราะความเชื่อใจนี่คือสิ่งที่หนูรู้สึกผิดและเสียใจมากๆจึงรีบมาวันนี้เพราะหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยหนูก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เหมือนทำให้
อืม
FC ของเราบางส่วนที่ได้รับความเสียหายมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเสียใจมากๆแล้วก็
อืมๆๆ อืม
อยากจะ ตอบแทนแล้วก็อยากจะทำงานตรงนี้ให้บริสุทธิ์ไม่เอาอะไรที่มันผิดพลาดมาเป็นเยี่ยงอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ
อืม อยากขอโทษไหมคะเจนอยากขอโทษแบบแฟนๆไหมที่บางทีอาจจะ
ขอโทษแฟนๆด้วยค่ะที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ไตร่ตรองเรื่องของการรับงานเพราะว่าเราเองก็เชื่อใจเหมือนที่ทุกคนเห็นเราก็เชื่อใจเหมือนเราก็เห็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเราก็ไม่ได้มีข้อสงสัยแต่พอวันนี้มันเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้สิ่งหนึ่งที่หนูจะทำเลยคือต่อไปในเรื่องของการรับงานหนูจะมีฝ่ายกฎหมายในการที่จะคัดกรองว่าใครที่จะร่วมไลฟ์กับเราคือ1ต้องไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของคดีความติดตัว 2จะต้องไม่มีการไลฟ์ที่แจกสินค้าที่ไม่ชัดเจนการขายทองที่รู้สึกว่าราคาโอเวอร์เกินจริงหรือว่าการไลฟ์สินค้าที่เป็นกล่องสุ่มหรือซองแดงค่ะอันนี้ก็จะไม่รับอีก
อืม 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 อืม
ก็คือหลังจากนี้เรา save ตัวเองมากขึ้นอะไร
ต่อไป safe แน่นอน 100% ค่ะพี่เพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าเราทำงานสุจริตอะด้วยความสามารถที่เรามีมันยังมีอีกหลายงานเลย
ครับ
ยังเป็นนักร้องได้ยังแต่งเพลงได้ยังขายออนไลน์ได้โดยที่ไม่แบบต้องไปเสี่ยงกับอะไรแบบนี้กับเงินที่มันไม่ได้แบบเยอะมากค่ะ
ยังในส่วนนี้ครับในเรื่องของกฎหมายอะไรเรายังไม่ได้โดนเรียกยังไม่ได้โดนอะไรเลย
ยังไม่โดนเรียกแต่จะเข้าไปก่อนค่ะพี่จะได้เคลียร์ก่อนเลยเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์และเราเจตนาดีเราต้องรีบแสดงตัวไม่ใช่ว่าเราร้อนตัวค่ะแต่เราอยากเคลียร์อยาก
อืม
declare ตัวเองในทุกๆเรื่องค่ะ
อืมอืม
เขาไปชี้แจงที่ไหนครับ
คุณเจนนี่ครับสอบถามนิดนึงว่าหลังจากนี้ทางตำรวจเนี่ยเขามีการบอกว่าอาจจะมีการเรียก
ค่ะ ค่ะ
บุคคลที่เคยไปไลฟ์สดกับเขาเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมเรากังวลใจในตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้กังวลค่ะตอนแรกมีกังวลตอนที่เราฟังมาว่า เราดูข่าวเนาะเขาบอกว่าคนไปไลฟ์ยังไงก็ผิด
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นคือเราซวยมากเลยนะเพราะเราไม่มีเจตนาและไม่มีส่วนสมรู้ร่วมคิด
อืม
ซึ่งหนูอยากจะชี้แจงทุกท่านว่าถ้ามีส่วนสมรู้ร่วมคิดอ่ะคงไม่ได้แค่ค่าจ้างเพราะถ้าได้ค่าจ้างแล้วต้องไปเสี่ยงต้องไปหลอกลวงประชาชนนะใครมันจะไปเอาถูกไหมพี่ซึ่งหนูไม่เอาแน่นอนหลังจากนี้หนูก็ไปแสดงเจตจำนงว่าหลักฐานที่หนูมีการจ้างงานต่างๆว่าหนูรับงานมาเป็นค่าจ้างจริงๆแล้วก็ตอนนี้คือความโชคดีของหนูก็คือยังไม่ได้มีผู้เสียหายที่เกิดขึ้นจากไลฟ์ของหนูแต่แน่นอนว่าหนูก็ต้องไปแสดงว่าเราไม่ได้มีส่วนสมรู้ร่วมคิดหรือว่าไม่ได้เป็นคนไปคิดโปรโมชั่นต่างๆกับพี่เขาค่ะ
อืม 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 ตอนนี้ปรึกษาทนายบ้างหรือยังคะ
ทนายของเราไหม
มีปรึกษาบริษัทของทนายไพศาลค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อะฮะ
ค่ะ อย่างเรื่องประเด็นเงิน2 ล้านในวันเกิดคือเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
จริงๆอ่ะถ้าใครตั้งใจฟังดีๆทุกคนจะทราบว่าหนูอ่ะซื้อเอง
อืมนาฬิกา
ถ้าเราแบบว่าตั้งใจฟังในวันไลฟ์หรือว่าคลิปบางคลิปนะคะแต่ว่าด้วยภาพสื่อต่างๆหรือคลิปบางคลิปที่ทุกคนเอาไปพาดหัวข่าวว่าเปย์2
ค่ะ
ล้านของขวัญ2 ล้านมันก็เลยทำให้เข้าใจบิดเบือนว่าพี่เขาซื้อให้แต่หนูขอแสดงความบริสุทธิ์ใจตรงนี้ว่าหนูซื้อเองแต่เพียงว่าช่วงจังหวะเวลาที่พี่เขาเอามามอบให้เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราเปิดตัวสินค้าพอดีอันนี้หนูก็เพิ่งทราบหน้างานพร้อมทุกคนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม อืม เขาให้นิยามของเขากับเจนนี่คือเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง
เป็นพี่น้องค่ะ
ตอนนี้คือยังไงคะ
เอาจริงๆนะคะพี่ หนูอะไม่เคยคิดจะซ้ำเติมใคร และหนูเชื่อว่าถ้าพี่เขาบริสุทธิ์ใจยังไงเขาก็รอด ถ้าเขาไม่ได้ทำผิด แต่ถ้าเขาทำผิดเขาก็ต้องรับผลไปตามสิ่งที่เขาได้รับ
อืม
ในความสัมพันธ์ของหนูกับพี่เขาจริง ๆ มันจบกันตั้งแต่ปี 2000ขอโทษค่ะตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว ค่ะ
คือหนูเป็นคนที่ถ้าหนูอยู่ตรงไหนแล้ว toxic หรือไม่สบายใจหนูจะเอาตัวเองออกมา
อืม
และอยู่ตรงไหนแล้วมีดราม่าหนูจะไม่อยากอยู่ เพราะว่าพี่ก็เห็นว่าชีวิตหนูอะมันมีดราม่าเยอะแล้ว
อืม
แล้วพี่รู้ไหมว่า หนูอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวหนูสบายใจมากๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรือว่าเขาไม่เคยให้โอกาสเราแต่เราเลือกได้ว่าเราจะอยู่จุดไหนที่ชีวิตของเราจะปลอดภัยและมีความสุข
ค่ะ
หนูก็เลยเริ่มเฟดตัวออกมาค่ะ
อืม เจนคิดว่าตอนนี้ ครั้งนี้เราพลาดไหมคะ
พลาดไหมเหรอคะ
เออกับการที่แบบไปร่วมงานกับเขา
ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลักฐานจากที่เราเห็นนะมันก็ชัดเนาะว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นจริง
อืม
ถ้ามันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นจริง นั่นก็คือมันก็ต้องเกิดจากความผิดพลาด แต่ทีนี้ต้องมาดูว่าตั้งใจหรือเปล่า
อืม
อันนั้นคือเป็นเรื่องที่ต้องให้ทางฝ่ายกฎหมายเป็นคนพิสูจน์ออกมาค่ะ
อืม อืม ตอนนี้ก็ยินดีเนาะถ้าเกิดหลังจากนี้มีใครเรียกไปเรียกไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ยินดีค่ะ ใช่ ค่ะต่อให้ไม่เรียกก็จะไปก่อนค่ะเพราะว่าเราอยากบริสุทธิ์แล้วก็อยากแบบหลุดพ้น
อืม
อยากออกมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกง หรือว่าการ คิดโปรโมชั่นต่างๆเหมือนที่ทุกคนคิดไปว่าเราแบบสนิทหรือเปล่าเรามือขวาหรือเปล่า
อืม อืม
เราเป็นพรีเซนเตอร์หนูไม่เคยขายของร่วมกับพี่เขาหนูไม่เคยผลิตสินค้าร่วมกัน
อืม